ภาคอีสานเป็นภูมิภาคที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางมากถึง1 ใน 3ของประเทศ ครอบคลุม 20 จังหวัด ประกอบด้วยประชากรกว่า 22 ล้านคน รวมทั้งมีทรัพยากรธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงผู้คนด้วย 3 ลุ่มน้ำสำคัญ คือ ลุ่มน้ำโขงอีสาน ลุ่มน้ำชี และลุ่มน้ำมูล เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพื้นที่การเกษตรกว่า 60 ล้านไร่ หากแต่พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ยังต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก ประชาชนต้องประสบปัญหาทั้งฝนทิ้งช่วง น้ำท่วมซ้ำซากในฤดูฝน รวมทั้งการขาดแคลนน้ำต้นทุนในฤดูแล้ง ส่งผลให้ไม่สามารถทำการเพาะปลูกในฤดูแล้งได้ ต้องอพยพแรงงานเข้าสู่เมืองใหญ่ เพื่อหารายได้ให้ครอบครัว
อู้ยแล้งแล้งจ้าแล้งแล้งแล้งโพด
หนักขนาดที่ว่าเขาก็ตายก็มีครับบ่ออกร่วงเลยครับ มันแล้งคักหลาย
คันฝนบ่ตกนาก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้จักอย่างเลยค่ะ อาศัยเทวดา
คันบ่มีฝนน่ะก็ตัวไผตัวมันแหละล่ะชาวนาทงบางบ่อนก็บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ก่อได้เกี่ยวพุ่นแหละล่ะ มันบ่มีน้ำสิมาใส่เด้
ถ้ามันสำปะหลังนี่ฝนบ่ตกมาให้ก็ตายคือกันครับ
ถ้าน้ำท่วมขึ้นมาหอดพวกเนี่ยเสียหายเลย ต้องขนผักพันผักเข้าไปไว้ในหมู่บ้าน
ท่วมประจำเลยจ้ะท่วมทุกปี ประมาณเดือนหนึ่งจ้ะข้าวก็เน่าเบิดเสียหายเบิด
คันบ่มีน้ำก็อยู่บ่ได้ ลูกหลานก็แตกหนีเบิด
ซุ่มลูกเต้าหลานเหลนเขาก็พุ่นแล้วลังลงกรุงเทพพุ่นแล้ว
จ้ารู้สึกว่าเหงาอยู่ละจ้าคิดฮอดลูกฮอดหลานอยากให้มาอยู่นำกันละจ้ามีหัวมีสวนก็อยากให้เฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ
ดีที่สุดเฮาอยู่ได้คือน้ำคันขาดน้ำตายตายทั้งพืชตายทั้งคน
เสียงสะท้อนของประชาชนในพื้นที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลกระทบที่เกิดขึ้น ปัจจัยปัญหาต่างๆ ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจครัวเรือนของประชาชนในพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งมีรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับภาคอื่น ๆ ที่ผ่านมากรมชลประทานมีแผนพัฒนาแหล่งน้ำรวมทั้งแผนของหน่วยงานต่างๆ โดยใช้น้ำภายในลุ่มน้ำจนเต็มศักยภาพ แต่ยังคงมีปริมาณน้ำท่าที่ไม่สามารถเก็บกักไว้ใช้งานได้จำนวน 36,247 ล้านลูกบาศก์เมตร นับเป็น 2 ใน 3 ของปริมาณน้ำท่าที่ต้องไหลทิ้งออกสู่แม่น้ำโขง โดยสัดส่วนพื้นที่ชลประทานต่อพื้นที่การเกษตรในภาคอีสานมีเพียงร้อยละ 26 ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น ในขณะที่พื้นที่เกษตรน้ำฝนในภาคอีสานยังคงมีความเหมาะสมที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่เกษตรชลประทานในอนาคตอีกเกือบ 50 ล้านไร่ เมื่อปีพุทธศักราช 2548 มูลนิธิน้ำและคุณภาพชีวิต ได้เสนอแนวคิดการผันน้ำโขงเข้าสู่ภาคอีสานด้วยแรงโน้มถ่วง และกรมชลประทานได้ศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้น เมื่อปีพุทธศักราช 2550 กรมชลประทานซึ่งเล็งเห็นถึงความสำคัญของสภาพปัญหาข้างต้น จึงได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมหรือ FS และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA รวมทั้งดำเนินการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์หรือ SEA โครงการบริหารจัดการน้ำโขง เลย ชี มูล โดยแรงโน้มถ่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีพุทธศักราช 2552 แล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2555 โดยเป็นการศึกษาภาพรวมรูปแบบการพัฒนาโครงการ ซึ่งหากพัฒนาเต็มศักยภาพจะเพิ่มพื้นที่เกษตรชลประทาน 30.64 ล้านไร่ และจากผลการศึกษาในปีพุทธศักราช 2555 พบว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมของโครงการ จึงได้ทำการศึกษาความเหมาะสม รูปแบบการพัฒนาโครงการบริหารจัดการน้ำโขง เลย ชี มูล โดยแรงโน้มถ่วงระยะที่ 1 เพิ่มเติมจากผลการศึกษาเดิมในประเด็นด้านต่างๆ โดยศึกษาแล้วเสร็จเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2560 มีการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบของโครงการตามสภาพการใช้ที่ดินที่เปลี่ยนไป หากพัฒนาเต็มศักยภาพจะเพิ่มพื้นที่ชลประทาน 33.57 ล้านไร่ สำหรับการพัฒนาระยะที่ 1 จะสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ 1.69 ล้านไร่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2563 สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ศึกษาประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เฉพาะหัวงานแนวผันน้ำ จากการศึกษาทบทวนพบว่าสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ 31.78 ล้านไร่ การผันน้ำโขงจะเริ่มต้นที่ปากแม่น้ำเลย บริเวณตำบลเชียงคานและตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ผ่านหัวงานแนวผันน้ำโขงอีสาน และหัวงานแนวผันน้ำชีมูล ไปจนถึงจุดสิ้นสุดบริเวณเหนือเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น รวมระยะทางกว่า 174 กิโลเมตร ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2565 กรมชลประทานจึงได้ศึกษาโครงการบริหารจัดการน้ำโขง เลย ชี มูล โดยแรงโน้มถ่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะที่ 1 ระบบส่งน้ำเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ตามแผนงานที่กำหนดไว้ และเนื่องจากพื้นที่ชลประทานของโครงการนี้มีประมาณ 1.73 ล้านไร่ ซึ่งมากกว่า 80,000 ไร่ จึงเข้าข่ายประเภทโครงการที่ต้องจัดทำรายงาน EIA โดยให้มีการศึกษาครอบคลุมทุกมิติ สอดคล้องและเป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้การดำเนินงานของโครงการครอบคลุมทั้งการศึกษาความเหมาะสม การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยมีการทบทวนรายงานการศึกษาของกรมชลประทานในปีพุทธศักราช 2560 รวมทั้งผลรายงานการศึกษาของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2563 โดยในการศึกษาครั้งนี้ การพัฒนาเริ่มจากช่วงต้นคลองส่งน้ำไปยังปลายคลองส่งน้ำมีลักษณะเป็นคลองเปิด ระบบชลประทานมีทั้งการส่งน้ำด้วยแรงโน้มถ่วง หรือด้วยสถานีสูบน้ำขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ ซึ่งเมื่อดำเนินการพัฒนาในระยะที่ 1 จะเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ประมาณ 1.73 ล้านไร่ นอกจากนี้การให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อประชาชน นับเป็นหัวใจหลักของการพัฒนา จึงจำเป็นต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมครอบคลุมทุกด้าน พร้อมทั้งเสนอมาตรการในการป้องกันแก้ไข และติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการพัฒนา ครอบคลุมทั้งด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ ด้านคุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และด้านคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต โดยในการศึกษาได้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ศึกษาโครงการ เข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอแนะข้อคิดเห็นตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการ เพื่อมุ่งสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และนำเสียงสะท้อนของท้องถิ่นมาวิเคราะห์ ปรับปรุงนำไปสู่การพัฒนาโครงการอย่างรอบด้านมากที่สุด ทั้งนี้ในการพัฒนาโครงการจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันให้โครงการไปสู่การบรรเทาปัญหาภัยแล้ง และอุทกภัยได้อย่างยั่งยืน อันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการพัฒนาโครงการที่สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างสมดุล เพื่อส่งเสริมรากฐานของสังคม กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศชาตินำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืนสืบไป